ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ถนนนี้หัวใจข้าจองเหมือนเดิมพี่น้องผม หาผู้ใดมาบ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ร้านฮ้างว่างเปล่าพี่น้องผม ไปจังซี่ก็ได้ เอ้า ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ครับ กราบแทบเท้าของพี่ของน้องทุกผู้ทุกคนทุกผู้ทุกท่านครับ ไปเวิร์กกับผมใส่เลย เอา มื้อนี้คือมีรถมาพี่น้อง งง งงแฮง พุ้น โอ้ เขาเจ้ามาแต่กรุงเทพฯ มื้อนี้วันที่ 26 แล้วพี่น้อง เขามาแล้วฮอดแต่มื้อนี้มื้อวานพี่น้อง ตกใจ เดี๋ยวน้องปามก็มา เดี๋ยวนี้ว่าสิกำลังเข้ามาพี่น้อง น้องปามกำลังสิเข้ามา อยู่บ้านนี่ล่ะ มาหาบ่าวมี เดี๋ยวนี้อีกขาดอีก 12 โล บ่าวมีเลยว่า คันบ่ไปเวิร์กกับโพใส่หนูนำ บ่าวมีขอตัวไปซัลโวหนูก่อนจักครึ่งชั่วโมงน่ะนะ ได้อ้อยไว้แล้ว มันเป็นหมายไกลจักหน่อย แล้วก็สิพยายามโทรให้น้องปามมาเลย พอซัลโวได้โตสองโตก็สิมา แล้วฟ้าน้องปามมาแล้วก็ไปหมายใหม่ ออกท่งออกท่ากันเลยพี่น้องผม ล็อกๆ มันๆ เสียงสนุวาวม่วนๆ ไปพี่น้อง ฟ้าวไป ไป อีกจัก 4-5 โลพี่น้องผม อีกจัก 4-5 โล สอบเข้าไปนะพี่น้อง อ้อยไปเลย อ้อยไว้ ถ้าสมาชิกเฮามาเวอร์นำกัน เอานี่ไปนำ ยากอยู่เด้ชีวิตพี่น้อง ยากอยู่ ไป เริ่มต้นกองแรกเลยพี่น้องผม ดิ้นตับๆ พี่น้อง ดิ้นตับๆ พี่น้อง คือดิ้นเข้าเลิกแท้ โอ้ย เห็นบ่เนาะพี่น้องผม เอาพี่น้องเบิ่งไม้เอาโลด เข้าบ่ได้พี่น้อง ต้องเป็นมื้ออื่นครับ ต้องเป็นมื้ออื่น เข้าบ่ได้เลย พุ้น ดิ้นอยู่กลางทางกกล้วยพุ้น เอาไหม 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 โอ้โหย เข้าไปบ่ได้เลย พาบ่ได้เลยนั่นไม้ เข้าบ่ได้ ต้องเป็นมื้ออื่น คือมันเดมือบ่ทัน มันอยู่เลิก มันเดมือเข้าไปบ่ทัน เดมือเข้าไปบ่ทัน แต่ว่าอยู่บ่อยู่อีกเรื่องหนึ่ง อยู่บ่ แต่ว่าบ่าวมีคิดว่าน่าแล่นอยู่ ขี้มูกขี้ตา เอาเข้าไป ไปต่อพี่น้อง ไปต่อ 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 นำหายากพี่น้อง ป่ากล้วย ป่าหญ้าคา ไป มาให้ไหม คาดสิได้ก็ได้สองตัว ลุย บ่าวมีสิใช้เวลาบ่เกิน 30 นาทีอยู่ไม้นี่พี่น้อง อันนี้เอาได้ อันนี้นำได้ เอาได้ เอาได้ จวดพี่น้องผม จวด จวด ไปพี่น้อง บาดนี้ของนี่บ่าวมีมั่นใจตัวนี้ใหญ่สุด คันบ่แม่นบักหำโป่งก็คือเป็นหนูพุกใหญ่ไปเลยพี่น้อง เฟียโลแน่นอน ไปลุย เห็นอีกสองตัว เห็นอีกสองตัว เดี๋ยวกลับไปวื้อกระโปกพี่น้อง ไปไม้ใกล้เคียงกันก่อน มันแฉะ มันแฉะ <laughs> คันบ่อัดวิดีโอกะเรียบร้อยอะนะ ก็คือไวอยู่มือ แต่ว่าเฮาต้องการภาพแป๊บเดียวพี่น้อง ผมกลับไปให้มันกินเพลินๆ ก่อน โคตรเร้าใจเลยพี่น้อง โคตรเร้าใจเลย หนูคู่บ่าวมี <laughs> หนูคู่บ่าวมี คู่ฟอฟอฟออยู่แต่ว่าบ่โผล่หัวออกมา โอ้ย งึดหลาย งึดหลายพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเว้าให้ฟัง เดี๋ยวเว้าให้ฟัง โอ้ย แฉะคักพี่น้อง แฉะ ตัวที่สามนี่แฉะแฮง คันไปเที่ยวนี้แล้ว <coughs> ยังบ่ได้วื้ออยู่ก็คือสิเลิกลาแต่เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องเตรียมตัวไปรับน้องปาล์มพี่น้องผม ไป มื้ออื่น มื้ออื่นพี่น้อง เอาส่ำนี้มื้อนี้ มันแฉะ เอาครับพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่ว่าที่ออกไป บ่าวมีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องผม เดี๋ยวยังไปนำหนูบาดเจ็บ เดี๋ยวเอาน้องปามี่ไปนำพี่น้อง ไปเบิ่งว่าน้องปามี่สิมีความสามารถนำหนูเจ็บคือบ่าวมีได้บ่ ก็มั่นใจว่าถืกนั่นละ เกิดมันดิ้น แต่ว่ามันดิ้นเข้าเลิกจังซั่นต้องถางพี่น้อง ต้องได้ถาง คันบ่จูดนำ เอา พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ฟ้าว คันบ่ฟ้าว บ่าวมีจอบบ่ได้แท้ ตัวมันแฉะๆ พี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอหนูคูพร้อมคลิปนี้ พี่น้องท่านใดบ่เคยเห็นหนูคูคน ให้เบิ่งคลิปบ่าวมีเด้อครับเด้อ คูฟ้อๆ อยู่หั่นบ่เห็นหน่วยตาซื่อๆ ถ้าเห็นหน่วยตานี่เรียบร้อย ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม